สวัสดีครับนะครับท่านทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Terraria นะครับ หน้าจอ Terraria ของทุกคนนะครับ ก็ เล่นมาแล้ว เดี๋ยวจะมาอัดกัน เข้า single player สร้างตัวละครกันเลยดีกว่า หัว ตาม character เนาะ หัวเขียวนะครับ ใช่ เนี่ย เอาผมนี้เหรอ แน่นอนนะครับ character ทุกอย่างเขียวนะครับ ไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับสีฟ้า เอ้ยตัวก็เอาไงเดี๋ยวก็ skill เฮ้ย ถึงตรงนี้ไหม ไม่อยากให้มันดำอ่ะ อย่างนี้ดิโอเค แล้วก็โค้ชเชิ้ตนี่เสื้อ เขียวเขียวเข้ม โอเค undershirt ก็เอาเขียวอ่อน อ่อนอ่อนแค่นี้แล้วกันโอเคนะ มาช้อนนิดนึง เขียวทั้งตัวเลย ไม่เขียวเลยเนี่ย นี่แหละ เขียนเลยชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี T R E E กินเห็นไหมน่ะ เขียนอะไรดี F A S T ฟ้า203กันโอเค ฟ้า203อยู่ไหนน่ะตัวนี้ตัวเขียว ช่างมันเลย สมอนะฮะเอา F A S T Faster 203เก็บเลย นะ อาจจะแหลกๆนิดนึง นี่ความน่าสะพรึงกลัวของลาเลียเย้ และดวงจันทร์ ปึ๊บ ดวงจันทร์จับดวงจันทร์ดวงจันทร์ไปไหน เอ้ยดวงจันทร์ เอ้ยเอามานี่ เนี่ยเล่นดวงจันทร์ เงือบแตกเงือบแตก อะไรดวงอาทิตย์ไปไหน เอาหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามา มันจะหลุดตลอดมั้งเฮ้ยหิมะเหรอ อะไรอ่ะช่างเถอะ จะสร้างบ้าน เดี๋ยวรีบตัดไม้แล้วสร้างบ้านให้ NPC ก่อน เอ้ยให้สร้างให้เราก่อนก็ได้ นะ เลือดเยอะกว่าเราอีก เพนกวิน นายรู้เปล่าเราเนี่ย <laughs> ไม่เคยเจอนายนะ ขุด Terraria นี่อาจจะเล่นหลาย part อยู่นะ ไม่ค่อยเหมือน Minecraft เท่าไหร่ผมว่า Terraria หนุกกว่านะตอนนี้เริ่มมีอคติกับ Minecraft มากอะ เพราะ Minecraft มัน อย่าพูดเลย ขุดตัดตัดตัด เราคงต้องใช้ชีวิตอยู่ใน Minecraft สักพักนะครับ เดี๋ยวว่างๆอาจจะไปเล่นเวอร์ที่ผมเล่นจริงๆให้ดูก็ได้ นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ โดด ตัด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 ผมไม่ค่อยชอบปลูกต้นไม้นะครับเพราะผมชอบผจญภัย สร้างบ้านที่พักไปเรื่อยครับเวลาผ่านเนี่ยครับพี่ก็แค่สัก 2-3 หลัง นะ ไอ้แร่เจ๋ง ไอ้ตัวนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ยข้าว เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรีบๆสร้าง โอเค อันนี้เดี๋ยว อะไรตัวอะไรเนี่ยฮะอะไร ไฟเหรอ อะไรเนี่ย เบอร์กับผมนี่เกิดมาเจอกล่องเพียบเลยนะเพราะว่ามันเกิดใต้ต้นไม้อะ แร่ก็เยอะ อะไรเนี่ย เลือดมันเท่าไหร่เนี่ย ตาย ไฟอิงฟิต ของยังไม่เมพอ อยากให้ได้ของผมชอบเก็บอ่ะนี่ก็คือ โบราณสถาน เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน อะไรเนี่ย ไอ้ตัวนี้หาเรื่องแน่เลยนะ ขายอย่างนี้ก็ได้โอ้นะ แต่ไปบวกกับพวกนี้เยอะนะครับก็ บวกไปก็เท่านั้น นี่สร้างบ้านให้เราอ่ะ ไม่ให้ NPC อยู่ครับ ปั๊มปั๊มปั๊ม บ้านเราช่างแสนสุข อันนี้สร้างให้ตัวเองนะครับ ไม่ได้สร้างให้ใคร สร้างประตู ความจริงนี่คือผมเน้นสร้างให้ NPC ก่อน แต่ว่าคราวนี้ขอตัวเองก่อน หลังจากลองเล่นสร้างให้ NPC เยอะนะครับ ก็ อย่าพูดเลย ตายโคตรเยอะเลย เฮ้ย สลาม เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวขึ้นกัน เอ้ย ผิดอัน เลื่อนผิด เอามา กดก่อน เก็บมา เดี๋ยว แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะสร้างบ้านให้ NPC เอ้ย ตัวเราอ่ะสิ เอ้ย นี่ เดี๋ยวจะไป ฆ่าสลาม เอาเวลาสลามอะ นี่บ้านเราใช่ เอ้ย วางมั่วแม่งเลย หมดอีก อะไรวะ นะครับ ก็ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เราก่อนก็พอแล้วเนาะ เย้ ปักไฟ เอ้ย สร้างบ้านให้ MC ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็อยู่กับ NPC ไปก่อน เนาะ อะไรเนี่ย เอ้ย เป็นไรเนี่ย ไม้อะ ไม้ หาเรื่อง ชุบนี้แหละ เริ่มมืดละ แล้วก็เดี๋ยวครับของให้ MC ก่อน อะไรเนี่ย แล้วไง คนอื่นเขารู้กันเป็นปีแล้วครับ <coughs> อันนี้ก็เล่นเวอร์ชันเก่าอะนะ คือไม่มีเวลาอัปเดต อันนี้ก็เรื่องของเขื่อนอะ ของแท้ไม่มีตังค์ เราวันเกิดกันแม่ซื้อให้แม่บอก Terraria นี่กี่บาทอะ มันมีขายเป็นทูป่ะ Terraria
เป็นมงคลมีใจของ
เย้ นี่บ้าน Terraria แล้วบ้านเราอ่ะ ใช่ ผมเห็นนะ บ้านเรากับบ้านไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นแค่นี้
เอ้ย อ๋อ ติด เปิดได้ยัง เปิดแล้ว งงดิผมทำอะไรนี่ไงบ้านผมเนี่ย เนี่ยบ้านผมเนี่ยบ้านเราบ้านเราเองบ้านเราเอง อยู่กับ NPC ก็ได้ครับใช้ของของมันเลย เอออย่างนี้ก็ได้ ครับของ เรียบร้อยนี่คือบ้านเรา เริ่มต้นดีๆนะครับ ใช้ชีวิตให้ดีนะครับในการทำอะไรที่ดี เฮ้ยอึ๊บจึ๊บ character เขียวความจริงผม character ดำนะ เปลี่ยนมา character เขียวบ้างก็ได้ มีอยู่ 2-3 character เลยแบบ เฮ้ย craft ไปดิ เออใช่มันต้อง craft เลยวะ เออ craft นั้น งงแป๊บ <laughs> เอ้ย เอ้ย 3 2อะไรเผื่อสร้างบ้านอื่น Terraria นี่ก็หนุกนะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะทำแนะนำวิธีการโหลดเอา เอ้ยผมแนะนำนะ ถ้าเลือกเล่น Terraria แท้ เอ้ยถ้าเลือกเล่นเถื่อนนะ เล่นเถื่อนไม่ได้นะครับ แต่ว่า เอ้ยพูดผิด เออเถื่อนนะ แต่ว่าเรามี Minecraft กับ Terraria นะ ถ้าจะถามว่าควรจะเล่นเถื่อนอันไหนที่ดีที่สุดนะ มีทั้งสองอย่างก็ได้ ไม่ว่า แต่ แนะนำนะ นี่ความแนะนำผมนะ ผมว่าเล่น Terraria ดีกว่าหนุกกว่า จริงๆ หนุกกว่าจริงๆ แล้วคุณบอกโอ้พี่โกหกอ่ะ ผมเล่นปีไม่เห็นได้ เปลี่ยนอะไรเลย ก็น้องโง่ เฮ้ย เดี๋ยวเราตอนเช้าเดี๋ยวมันก็ไป ผมไม่ค่อยอยากบวกกับพวกนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ขอสร้างบ้านไง แต่ Terraria นี่มันมืดไวเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าดูคลิปแม่แบบ Terraria ปะทะ Minecraft พวกนี้ที่เขาทำกันอะ Terraria ชนะเพราะว่ามันมีความหนุกกว่าเลย คนเล่นเยอะกว่าเลยพวกนี้ ก็ชนะไป เฮ้ย แต่มันก็ไม่ผิดนะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะเสกของเล่น เฮ้ย พวกนี้รำคาญเว้ย มาดิ จะไฟเหรอ อะไรติดอะไรอีก ก็ได้ เอ้ย อะไรวะ เอ้ยข่าว อะไรยุ่งเลย รู้สึกหิมะตกหนักนะครับตอนนี้นอนเข้าบ้านนี้เกลียด ที่นอนนอนนอน นอนทุบทิ้งเลย เดี๋ยวสร้างบ้านหน่อย สร้างต่อ เอ้ย เฮ้ยนี่วอได้ไม่ได้ อันนี้ สร้างมาทีก็สร้างให้มันคุ้มๆไปเลยนะครับไม้หมดก็ไม่ต้องแคร์มัน เพราะว่า1 ปีมีครั้งเฮ้ยไม่ตายเหรอ ช่างมันเดี๋ยวสักพักมันก็คงกลับมา มันบอกบ้านนี้ไม่น่าอยู่ย้ายบ้านแม่ง ใช่เหรอ ใครอยากเห็นหน้าผม ครับผมก็คุยกับแม่นะช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียง ดังหน่อยนะครับเปิดทีวีไว้ขี้เกียจไปปิด เอ้ย บอกว่า ฆ่ามันฆ่ามัน เอ้ยชิ เนี่ยได้ละ อ๋อรู้ละทำไมเข้าบ้านไม่ได้ติด รู้หัวติดรู้ เดี๋ยวทำให้ PC มันก็ไม่ต่างอะไรจาก PC โง่ๆใน Minecraft นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ Minecraft กับ Terraria แข่งกันนะผมว่า Terraria ชนะนะ มันชนะก็เพราะแบบมันหนุกกว่านะแต่ว่าความโง่ของ PC ก็เสมอกัน แต่ว่าตอนในความคิดผมนะตอนนี้ Minecraft มา กำลังแข่งกับ Terraria เรื่องการสร้างเกมแนว 2D กับ 3D อยู่ เพราะว่า 2D ก็ Terraria ชนะไปเลยแย่ แล้ว 3D อ่ะโอ้ Minecraft ดิครับ ใช่ไหมมันก็ต้องแข่งกัน มันนี่มันฉลาดจริงทุย มืดๆนี่ผมไม่ชอบไปไหนเท่าไหร่บูมอนอย่างเดียว ไม่ชอบไปไหนแต่บูมอนใกล้บ้านนะครับ ของแม่เมื่อไหร่ผมจะออกไปผจญภัยเพนกวินกีกะ เอาคาไฟก่อน คา ไฟ อยู่ใกล้ บ้านเรา เดี๋ยวไปปักไฟฝั่งนี้ปักไฟไว้นะ เอ้ยไอ้ลูกตา ใจไม่มุมแรง มุมอะไรมุมอะไร ลูกไฟไอ้ลูกตานี่มันเรียกเพื่อนได้อะ ต้องรีบเข้าก่อนที่มันจะเรียกพวก อยู่บ้านนะครับผมชอบอยู่บ้านนะครับแล้วก็